สวัสดีค่ะแฟนเพจ MG ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ ZSV ค่ะ สีขาวมากับชุดแต่งไรเดอร์สวยมาก ๆ เลยนะคะคันนี้โปรโมชั่นก็ดีมาก ๆ ใครอยากได้โปรโมชั่นแบบดาวน์น้อยผ่อนสบาย และพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าเรามาดูเลยว่าจะมีการตกแต่งดีไซน์อะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง คันนี้นะคะเจี๊ยบใช้ชุดสเกิร์ตนะคะของไรเดอร์นะคะในการตกแต่งดีไซน์ ไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นแบบ LED นะคะแล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วค่ะ และก็นี่ค่ะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยค่ะ ก็มีชุดครอบนะคะ สีดำ piano black ด้วยนะคะ ก็คือเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวไฟตัดหมอกด้านหน้าของเรานะคะ เรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ คันนี้เป็นแม็กขอบ 17 ค่ะ ขนาดยางจะเป็น 215/55 R17 นะคะ แล้วก็จะได้ยางโยโกฮาม่าแบบนี้เลยค่ะ และตัวนี้นะคะจะมีคิ้วล้อค่ะสีดำนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ZS ของเรา กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวและรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นกล้อง 360 องศานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ด้านหน้ารถหรือว่ากระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็ท้ายรถค่ะคุณลูกค้าค่ะ จะมีการติดกันสาดนะคะ 4 ชิ้นให้กับคุณลูกค้าเลย พร้อมราวหลังคาแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ มือจับจะเป็นสีขาว แต่ด้านบนนะคะจะเป็นโครเมียมมีปุ่ม keyless นะคะ เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบายนี่คือการดีไซน์ และก็ความสะดวกสบายของ ZSV ของเรานะคะ ด้านข้างจะมีการเสริมหล่อด้วยตัวชุดสเกิร์ตนะคะ ของงานไรเดอร์นะคะ คุณลูกค้าคะเป็นยังไงบ้างคะด้านหน้ารถกับด้านข้างเนี่ยก็ดูสวยเด่นแล้วใช่ไหมคะท้ายรถนะคะจะมีการใส่สปอยเลอร์สีดำครีบฉลามสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมคะจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้กับคุณลูกค้าด้วย รุ่นนี้ก็จะมีระบบ iSmart อย่างที่เจี๊ยบแจ้งเนาะว่ารุ่น V Function เข้ามาค่อนข้างเต็มจริงๆค่ะคุณลูกค้า แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์หลังนะคะ 3 จุดนะคะขณะถอยจอดให้ด้วย พร้อมกล้องมองหลังเห็นไหมคะคุณลูกค้า เราเน้นทั้งความสะดวกสบาย แล้วก็ความคุ้มค่าด้วยราคาของเขา 799,000 ค่ะคุณลูกค้าคะเขาให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างเยอะจริง ๆ แล้วเจี๊ยบก็มีการเสริมหล่อค่ะ ให้รถมันมีความสปอร์ตยิ่งขึ้นก็คือตัวสเกิร์ตท้ายค่ะคุณลูกค้านี่คือการดีไซน์ของชุดตกแต่งนะคะของไรเดอร์เราไปดูภายในของรถคันนี้กันดีกว่าว่าจะมีความพรีเมียมขนาดไหนเราไปดูกันค่ะ ภายในรถคันนี้นะคะ บอกเลยความหรูหราความพรีเมียมนี่คือให้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ multifunction ที่พวงมาลัยมีครบเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านแล้วก็ตัวนี้นะคะ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสลูปให้กับคุณลูกค้าด้วยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าตัวนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้ากดแค่1ครั้งนะคะ ก็จะเป็นการเปิดทั้งสลูปและก็ม่านนะคะ เห็นไหมคะคุณลูกค้า หรือถ้าคุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบ ถ้าจะปิดแบบไหนนี่เจ๊ก็จะกดให้1ครั้ง อันนี้คือด้านหน้าเนาะกด1ครั้งก็จะปิดแค่สลูปนะคะกรณีที่ลูกค้าแบบว่าอยากจะเปิดให้มันเห็นมีกระจก กรองแสงไว้แล้วก็ให้เห็นวิวข้างนอกได้ไหมได้ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการปิดเลยนะคะ คุณลูกค้าก็กดอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวเนี้ยมันก็จะปิดมาคือมันแยกส่วนกันได้ค่ะคุณลูกค้าจะเปิดกระจกอย่างเดียว เปิดม่านด้วยคือได้หมดเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ก็นี่คือการดีไซน์ความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของเขาใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเบาะปรับไฟฟ้าด้วย ซึ่งรุ่นนี้นะจะต้องแจ้งก่อนว่าเป็นเกียร์ 8 สปีดค่ะคุณลูกค้า แล้วก็นี่ค่ะ จะมีระบบเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold คือฟังก์ชันเขามาค่อนข้างเต็มจริงๆ ถุงลมนิรภัยมี 6 ใบนะ จะต้องแจ้งก่อนเห็นไหมคะว่าความสะดวกสบาย ฟังก์ชันความระบบความปลอดภัย หรือสเปคของรถนะคะ หรือบอดี้รถคุณลูกค้าเห็นไหมว่าคุณลูกค้าจ่ายเพียงแค่ 799,000 บาท คุณลูกค้าได้ฟังก์ชันแบบเต็มแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้า เจี๊ยบว่าถ้าเรามองความคุ้มค่าคุ้มราคากับรถ SUV นะคะ รุ่นนี้นะเจี๊ยบบอกเลยว่าถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ ดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เรามาฟังโปรโมชั่นดีๆกันดีกว่าค่ะ เรามาฟังโปรโมชั่นดีๆของรถคันนี้กันดีกว่าค่ะเจี๊ยบจัดโปรโมชั่นเลยนะคะ ดาวน์น้อยผ่อนสบาย พร้อมชุดแต่งจัดเต็มหรือคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบมีแบนแบบดอกเบี้ย0%ไหมมีให้ด้วยนะคะ ชอบแคมเปญแบบไหนสามารถโทรมาสอบถามเจี๊ยบได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 092-991-4965 หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดนะคะ ค้นหา ID Line ง่ายๆเลยค่ะ at sign ก่อนนะคะ MG 2000 แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเจี๊ยบจะนำรถอะไรนะคะ มาให้กับแฟนเพจของเราได้ชมกันอีกนะคะ ฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย
That's nice.